ความตั้งใจที่จะไปยังแดนสนธยาอาถรรพ์เพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อนำมาเป็นวัตถุมงคล นายทุนกลุ่มหนึ่งจากเมืองใหญ่ ยื่นข้อเสนอให้พรานมิ่ง มองเข้าไปในเงามืดของป่าที่ปกคลุมภูเขารูปหัวกะโหลก ดวงตาของเขาแฝงด้วยความหวั่นไหวและหนักใจ และคำตอบที่เขามอบให้ก็คือความเงียบที่เต็มไปด้วยปริศนา และสัญญาณลางร้ายที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด อาถรรพ์มหาธาตุเหล็กไหลพันปี แห่งหุบผากษัตริย์ ตอนที่สอง หุบเขาหัวกะโหลกกับบึงมรณะ หลังจากมื้อเที่ยงกลางป่าที่เรียบง่ายเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ทุกคนต่างก็เก็บสัมภาระและเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางในช่วงบ่าย พรานมิ่งเดินนำหน้าอย่างมั่นคง พร้อมทั้งหันมาสั่งกำชับกับกลุ่มนายทุน ด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยน้ำหนักของประสบการณ์ ที่ทำให้ทุกคนยิ่งต้องตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก เพราะในยามนี้ทุกคนต่างยกให้เขาเป็นผู้นำอย่างถวายชีวิต ข้างหน้าเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ยังไงก็ต้องระวังตัวกันไว้ให้มากๆนะครับ พรานมิ่งกำชับพร้อมกับแหงนหน้ามองท้องฟ้า ซึ่งบัดนี้ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับถูกปกคลุมด้วยเมฆหม่น ราวกับเงาอันมืดมิดกำลังไล่ตามพวกเขาเข้ามาใกล้ทุกที สายลมที่เคยพัดเอื่อยเฉอย เปลี่ยนเป็นหวีดหวิวลอดผ่านยอดไม้สูงใหญ่ เสียงนั้นดังเหมือนเสียงกระซิบจากบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในเงาของป่าลึกลับแห่งนี้ ทางเดินเต็มไปด้วยรากไม้และใบไม้แห้งที่กรอบแตกเสียงดังไปทุกย่างก้าว เสียงธรรมชาติที่เคยคุ้นกลับแปลกประหลาด เสียงนกร้องในระยะไกลขาดหายไปอย่างกระทันหัน ทำให้ความเงียบรอบตัวดูยิ่งน่าอึดอัดมากยิ่งขึ้น แต่แล้วความเงียบก็ถูกทำลายลง เมื่อมีสัตว์ป่าตัวหนึ่งกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ใหญ่ มันเป็นเก้งป่าที่กำลังวิ่งหนีบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น นายมงคลที่อยู่ตรงกลางเหลียวซ้ายแลขวามาตลอดทาง ถึงกับผงะหยุด จนขบวนต้องหยุดชะงักลง ระวังระวัง มีตัวอะไรวิ่งมาทางนี้ นายมงคลตะโกนแตกตื่น พร้อมกับก้าวถอยหลังอย่างลนลาน พรานมิ่งหยุดเดินทันที ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังเก้งป่าตัวใหญ่ ที่วิ่งหนีอะไรบางอย่างเข้ามา เขาบอกว่าบางอย่างกำลังไล่ล่ามันอยู่ เขาพึมพำเบาๆอย่างมีสติ ดวงตาของเขาก็จับจ้องไปยังเก้งป่าตัวใหญ่ที่วิ่งหนีอะไรมาสักอย่าง เขาบอกว่ามีบางอย่างกำลังไล่ล่ามัน เขาพึมพำเบาๆอย่างมีสติ แต่มันกลับทำให้ทุกคนต้องมองไปรอบๆตัวด้วยความระแวดระวังอย่างมาก เพราะสำหรับนายมงคลกับนายเอก นับเป็นการเดินป่าครั้งแรกในชีวิต พรานมิ่งตั้งสติ และก็พาขบวนเดินหน้ากันต่อไป ไม่นานนั้นเอง ก็มีเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากข้างทาง และมีเสียงครวญครางเบาๆของสายลม ทำให้ทุกย่างก้าวดูเหมือนจะช้าลง ขณะที่ทุกคนต่างก็ตั้งสตินั่นเอง ทันใดนั้น งูตัวใหญ่มหึมา ก็เลื้อยผ่านหน้าพวกเขาไป เป็นงูที่ตัวใหญ่และยาวเป็นอย่างมาก เพราะหัวของมันลับเข้าไปในพุ่มไม้ ก่อนที่หางของมันจะจบการเคลื่อนไหว ทุกคนต่างหยุดชะงัก ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง มีเพียงเหงื่อเม็ดเป้งที่แตกเต็มหน้าพวกเขา อย่าเข้าไปใกล้มัน ระวังรากไม้ข้างหน้านั้นด้วย งูแบบนี้มันจะชอบซ่อนอยู่ตรงนั้น เสียงของพรานมิ่งร้องเตือนทุกคน ขณะที่เขาเองก็มองไปรอบๆเพื่อสำรวจพื้นที่ แล้วนำพาทุกคนให้เดินอ้อมไปอย่างช้าๆ แต่ความกลัวและอาถรรพ์ของป่าไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น ไม่นานหลังจากงูหายไป พลันเสียงโหยหวนบางอย่าง ก็ดังขึ้นในระยะไกล ฟังดูไม่เหมือนเสียงของสัตว์ป่าทั่วไปเลย แต่มันเหมือนเสียงที่ออกมาจากบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน นี่มันเสียงอะไรกันนะพราน นายเชิดร้องถามพรานมิ่ง ในมือของเขาก็จับมีดไว้แน่น พรานมิ่งหันมามองเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อย่าไปสนใจ ฟังคำของข้าเพียงคนเดียว ตั้งใจมีสมาธิและอย่าแตกแถวเด็ดขาด จำเอาไว้นะ ทุกคนต่างเดินตามคำสั่งของพรานมิ่งอย่างไม่โต้เถียง แต่ความระแวงในใจกลับเพิ่มมากขึ้น เสียงฝีเท้าของตัวเองที่เหยียบลงบนใบไม้ ดังชัดเจนในความเงียบ แต่บางครั้งก็มีเสียงกรอบแกรบตามหลังมา อดไม่ได้ที่จะต้องหันกลับไปมองด้านหลังอย่างไม่ตั้งใจ เหมือนมีบางอย่างกำลังเดินตามมาจริงๆ แต่เมื่อหันไปดูแล้ว ก็มีแต่ความว่างเปล่า เมื่อเดินมาจนถึงเส้นทางที่ลาดชัน พวกเขาพบกับธารน้ำไหลส่งเสียงกระทบหินดังกรุ้งกริ้ง แต่เสียงที่แทรกอยู่ในน้ำกลับเป็นเสียงของบางสิ่งที่ขยับตัวอยู่ ทุกคนต่างหยุดชะงักมองลงไปในลำธารที่ดูปกติ แต่กลับให้ความรู้สึกไม่ปกติอย่างน่าประหลาด ที่นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของหุบเขาหัวกะโหลก พรานมิ่งเอ่ยบอกกับทุกคน ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังเงามืดที่ปกคลุมอยู่เบื้องหน้าลิบๆ ราวกับกำลังมองหาสัญญาณบางอย่าง ก่อนจะก้าวเข้าสู่ด่านอันตรายที่รออยู่ต่อไป นายทุนทั้งสาม นายเชิดที่มีบุคลิกเย่อหยิ่ง ขยับแว่นตาของเขาตลอดเวลาเหมือนเป็นกลไกช่วยควบคุมความกังวลในใจ นายเอก ชายร่างผอมที่ดูกระวนกระวายและระแวงทุกสิ่งรอบตัว และนายมงคล หนุ่มที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม ผู้ที่พยายามกลบเกลื่อนความกลัว ด้วยรอยยิ้มที่ฝืดเฟื่อน จนไม่สามารถซ่อนความสั่นสะท้านในดวงตาได้ ทั้งหมดเดินตามหลังพรานมิ่งด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ไม่มีใครพูดอะไรออกมา นอกจากเสียงฝีเท้าที่ย่ำลงบนใบไม้แห้ง ซึ่งดังขึ้นพร้อมกับเสียงลมหายใจที่พยายามจะสงบ ท่ามกลางความเงียบงันนั้น เสียงของธรรมชาติที่เคยชินในป่า กลับมีความผิดปกติที่จับต้องไม่ได้ เสียงกิ่งไม้หักในระยะไกลทำให้เอกสะดุ้ง ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัว พรานมิ่ง พรานมิ่ง นั่นเสียงอะไรอีก พรานมิ่งได้ยิน แต่เขาไม่ได้ตอบคำถามใดๆ เขายังคงเดินนำหน้า ด้วยก้าวที่มั่นคง มือขวาแตะปลายปืนที่สะพายอยู่กับไหล่ ดวงตาเพ่งไปข้างหน้าอย่างระแวดระวัง เขาตอบเสียงเบาๆ โดยไม่มีแม้แต่จะหันกลับมามองข้างหลัง มันคือเสียงของป่า และอาจไม่ใช่แค่ป่า คำตอบของพรานมิ่ง แม้นจะเบาแต่กลับทำให้นายทุนทั้งสามยิ่งหวั่นใจ นายเชิดหยุดขยับแว่น มือไม้สั่นไปชั่วขณะ ก่อนจะพยายามควบคุมท่าทางให้สงบ ส่วนมงคล เขาได้แอบมองลึกเข้าไปในป่าข้างทาง รอยยิ้มปลอมๆที่ดูหยิ่งในตอนแรกของเขาหายไปอย่างสิ้นเชิง ส่วนนายเอก กลืนน้ำลายลงคอด้วยความยากลำบาก ก่อนจะเดินชิดมงคลเหมือนหาใครสักคนที่เป็นที่พึ่ง สายตาของเขาแอบมองไปที่ด้านหลังและตั้งคำถามอยู่ตลอดว่า พวกเราจะถึงเมื่อไหร่ และเขาก็ได้ถามไปกับพรานมิ่ง ส่วนพรานมิ่ง เขาไม่ได้ตอบคำถามใดๆ คำถามนั้นปล่อยลอยไปพร้อมกับเสียงลมที่หวีดหวิว ลอดผ่านยอดไม้ และไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อไป เสียงแรงกระแทกจากบางสิ่งบนพื้นดินดังตุบ จังหวะการเดินถูกขัด เมื่อเอกก้าวไปเหยียบสิ่งนิ่มๆบนพื้น ใบหน้าของเขาเบิกกว้าง เมื่อรู้สึกถึงบางสิ่งที่ขยับได้อยู่ใต้เท้าของเขา เฮ้ย อะไรนะ เอกเขาตะโกนเสียงหลง ก่อนที่งูพิษตัวใหญ่จะหันหัวกลับมาด้วยความเร็ว และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง มันพุ่งเข้ามาที่ขาของเขา เสียงร้องโหยหวนของนายเอกดังลั่นไปทั่วป่า ร่างของเขาล้มลงหงายผึ่งลงกับพื้นและดิ้นไปมา เชิดกับมงคลถอยห่างเขาออกไปด้วยความตกใจ ขณะที่พรานมิ่งวิ่งตรงไปหาเขา หยุดดิ้นหยุดดิ้นเดี๋ยวนี้ นอนนิ่งๆ พรานมิ่งตะโกนด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ขณะที่คว้าขาของเอกไว้แน่น มืออีกข้างดึงมีดออกมา ก่อนที่จะเฉือนตรงจุดที่ถูกกัด เพื่อให้เลือดไหลออกมา ขณะที่เอกร้องครวญครางเพราะความเจ็บ จากนั้นพรานมิ่งก็เหลียวมองรอบๆตัวและดึงสมุนไพรบางชนิดออกมา พรานมิ่งนำสมุนไพรใส่ปากและเคี้ยวมันอย่างละเอียด และก็คายมันออกมาโปะลงบนแผลของนายเอก อยู่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพิษมันก็จะซึมช้าลง พรานมิ่งบอกกับนายเอก พลางใช้เชือกรัดเหนือแผลไว้ เพื่อไม่ให้พิษแพร่กระจาย มงคลรีบยื่นน้ำดื่มให้กับพรานมิ่ง ในขณะที่เชิดมองดูเหตุการณ์ด้วยความตกตะลึง แต่ก็พยายามสะกดความกลัวไว้ ไม่ให้แสดงออกทางสีหน้า และไม่นานนั้นเอง เอกก็เริ่มหายใจเป็นปกติ อาการสั่นสะท้านค่อยๆทุเลาลง ทุกสายตามองพรานมิ่งด้วยความชื่นชม พราน คุณเก่งมากจริงๆ คุณไม่ใช่พรานธรรมดาจริงๆ ผมขอชื่นชม มงคลเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความเคารพ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น เรื่องแบบนี้ถ้าไม่รู้ก็ไม่มีวันรอดในป่านี้ และจงจำเอาไว้นะครับว่า อย่าเดินโดยไม่ดูพื้นดูทางอีกนะครับ มันอันตรายมาก พรานมิ่งพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมและเฉียบขาดพอที่จะทำให้ทุกคนต้องฟังโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ หลังจากเหตุการณ์ระทึกที่เพิ่งผ่านมา ดวงตาของทุกคนในกลุ่มก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม พวกเขาไม่ได้มองพรานมิ่งเหมือนเดิมอีกต่อไป เชิดเลิกขยับแว่นเหมือนพยายามทำให้ตัวเองดูฉลาดกว่าใคร เอกที่เคยระแวงทุกสิ่งรอบตัว ตอนนี้เงียบขรึม ราวกับรู้แล้วว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการพลาดในป่า ส่วนมงคลเลิกแสร้งยิ้มเพื่อซ่อนความกลัว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพและไว้วางใจที่มอบให้พรานมิ่งโดยไม่ต้องพูดออกมา ทุกคนเริ่มตระหนักชัดเจนว่า พรานมิ่งไม่ใช่แค่พรานธรรมดา เขาเป็นเหมือนเส้นชีวิตเส้นเดียวในป่าลึกอันโหดร้ายนี้ ด้วยทักษะที่ช่ำชองและประสบการณ์ที่สะสมมาหลายปี ทุกการตัดสินใจของเขาคือสิ่งที่จะแยกชีวิตและความตายของพวกเขาออกจากกันได้ตลอดเวลา หลังจากที่เอกสามารถลุกขึ้นเดินต่อไปได้ แม้จะยังเจ็บขา ทุกคนก็ก้าวเดินต่อไปตามเส้นทางที่ยิ่งลึกก็ยิ่งมืดลง ราวกับป่ากำลังถูกกลืนแสงสว่างไปทีละน้อย เสียงใบไม้แห้งที่ถูกย่ำดังก้องในบรรยากาศที่เงียบเชียบ เสียงลมพัดหวีดหวิวกลับมาอีกครั้ง แทรกซึมผ่านยอดไม้สูงใหญ่ เหมือนเสียงครวญครางจากวิญญาณในป่า รากไม้ที่เกาะเกี่ยวไปทั่วดูเหมือนจะพยายามขัดขวาง ไม่ให้พวกเขาเดินต่อ บางครั้งเสียงแปลกๆก็ลอยมาจากเงามืด เสียงเห่าหอนของสัตว์ป่าที่ไม่อาจระบุชนิดได้ เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงหายใจของบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ทุกสายตาหันมองไปรอบๆ แต่ไม่พบอะไร นอกจากเงาของต้นไม้ที่โยกไหวตามสายลมเท่านั้น พรานมิ่งหันกลับมามองด้วยสายตานิ่งสงบ แต่แววตานั้นบอกชัดว่าเขากำลังระวังตัวสุดๆ เขาบอกว่าอีกไม่ไกล แต่จำไว้อย่าเสียงดัง อย่าพูดอะไรที่ไม่จำเป็น และมองทางให้ดี พรานมิ่งกำชับกับทุกคน และทุกคนต่างก็พยักหน้าเงียบๆ แต่ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินหัวใจทีละน้อย เริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองจากบางสิ่งในเงามืด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรก็ตามที่มองไม่เห็น เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังมาจากด้านหลัง ทำให้ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน หันกลับไปมองด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้สูงใหญ่ที่เรียงรายแน่นขนัด หลังจากผ่านพ้นความยากลำบากและความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงตลอดทาง กลุ่มของพรานมิ่งและนายทุนทั้งสาม เชิดเอกและมงคล ก็เดินทางมาถึงริมธารที่ทอดยาวอยู่เบื้องหน้า น้ำในธารเป็นสีเขียวขุ่น ราวกับถูกย้อมด้วยความลึกลับของป่าลึกที่ปกคลุมรอบด้าน ลมพัดผ่านพร้อมกับเสียงคลื่นน้ำเบาๆ ที่กระทบหินริมน้ำ เสียงลมหวีดหวิว ลอดผ่านกิ่งไม้สูงใหญ่ เพิ่มความกดดันให้บรรยากาศ เสียงจิ้งหรีดและสัตว์ป่าเล็กๆ ดังแผ่วเบา แต่ไม่มีอะไรกลบเกลื่อนความเงียบเชียบที่แฝงไว้ด้วยความไม่ชอบมาพากล ฝั่งตรงข้ามของธารน้ำในระยะที่มองเห็นลิบๆ มันคือหุบเขาหัวกะโหลก อันเป็นจุดหมายปลายทางที่รออยู่ ราวกับเงาดำของภูเขาสูงใหญ่กำลังเรียกหา แต่ในสายตาของทุกคน มันเหมือนสิ่งที่กำลังจ้องมองกลับมาอย่างเย้ยหยัน นี่คือธารน้ำสุดท้ายก่อนถึงหุบเขา ที่นั่นจะเป็นทางแยกให้เราไปสู่เส้นทางแห่งหุบผากษัตริย์ได้ พรานมิ่งบอกกับทุกคน นายเชิดปรับแว่นตาบนใบหน้าที่เริ่มมันเยิ้มจากเหงื่อ เขาคิดว่า น้ำดูนิ่งจนน่ากลัว เขาพึมพำพลางมองไปยังผิวน้ำที่ดูสงบ แต่กลับให้อารมณ์เหมือนบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในความลึกของน้ำนั้น พรานมิ่ง เราต้องข้ามน้ำนี้ไปใช่ไหม มงคลเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเบา และแฝงไปด้วยความไม่มั่นใจ ใช่แล้ว เราจะต้องข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไป และที่สำคัญเราต้องระวังตัวกันไว้ให้มาก เส้นทางนี้ข้าไม่เคยมา รู้แต่ว่ามันอันตรายมากๆ ความเงียบสงบของธารน้ำนี้ อาจเป็นเพียงภาพลวงตา ข้าคิดว่ามีสัญญาณของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำนี้แน่ๆ พรานมิ่งพูดพลางมองไปที่ธารน้ำ และทุกคนต่างก็มองตาม ทันใดนั้นเอง เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ พรานมิ่งยกมือขึ้นห้าม ไม่ให้ทุกคนเข้าใกล้ เพราะมันอาจเป็นสัตว์น้ำหรืออาจไม่ใช่ เขาใช้ไม้ยาวที่หาได้จากข้างทาง เขี่ยเบาๆไปที่ผิวน้ำ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำนี้ไม่ลึกมาก เราจะเดินข้ามกันพวกเรา ถ้าจะข้ามเราก็ต้องเดินกันเรียงไปเป็นกลุ่ม แต่ไม่ต้องรีบมากนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง นายมงคลผู้ที่ดูเหมือนจะปกปิดความกลัวด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาได้ชะโงกตัวไปใกล้ลำธารน้ำสีเขียวขุ่นที่ดูสงบนิ่งนี้ เขาพึมพำว่า นี่มันจะข้ามได้จริงเหรอวะ แต่ทันใดนั้น ความนิ่งของน้ำก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เสียงน้ำกระเพื่อมตัวดังซ่า พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนที่พื้นริมลำธาร ก่อนที่มงคลจะทันได้หันมาบอกใครๆ จู่ๆ น้ำก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงเหมือนระเบิด จระเข้ขนาดมหึมาสีดำสนิทโผล่พรวดขึ้นจากลำธาร มันอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นฟันคมราวกับมีดนับหลายสิบเล่มที่เรียงกันเป็นแถว อ้า นายมงคลร้องลั่น ขณะที่ร่างของเขาถูกคาบด้วยความเร็วและแรงจนไม่มีเวลาให้ใครช่วยได้ทัน นายทุนทั้งสองและพรานมิ่งยืนตะลึง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของมงคลและเสียงกระเซ็นของน้ำที่ดังสะท้านป่า ไอ้เข้ ไอ้เข้ ระวังตัว พรานมิ่งตะโกนลั่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่จระเข้ขนาดมหึมาตัวเคือง ซึ่งกำลังลากร่างของมงคลชูขึ้นเหนือน้ำ เขาดิ้นสะบัดเร่าๆ มันเตรียมตัวพาลากลงไปในน้ำแล้ว พรานมิ่งตั้งสติได้อย่างรวดเร็ว แม้สถานการณ์จะเต็มไปด้วยความโกลาหลและเสียงร้องของนายทุนที่เหลือ ดวงตาของเขาเปล่งประกายแน่วแน่ พลางปล่อยปืนลงข้างตัว ยกมือขึ้นพนมเหนือหัว พึมพำคาถาโบราณที่ไม่เคยได้ยินมานานมาก นะโมพุทธายะ วิชามนต์สะกดเดรัจฉานปีศาจ จงสำแดงฤทธานุภาพณบัดนี้ เสียงพรานมิ่งร่ายคาถาโบราณเสียงดัง เสียงร่ายคาถาดังประสานกับเสียงลมที่หวีดหวิว ฟ้าทั่วผืนป่าก็ดูเหมือนจะตอบสนอง สายลมรอบตัวเริ่มหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง ใบไม้และเศษดินลอยเกลื่อนขึ้นกลางอากาศ ขณะที่มือของเขาชี้ตรงไปยังจระเข้ยักษ์ที่กำลังลากร่างของมงคลลงน้ำ เสียงสายฟ้าผ่าดังกึกก้องลงมาจากฟากฟ้า ประกายแสงสว่างจ้า ร่างของจระเข้ยักษ์หยุดชะงักทันทีที่ฟ้าผ่า กระทบพื้นดินใกล้ๆมัน เสียงคำรามของมันเงียบลงแทบจะทันที ตามมาด้วยความนิ่งเงียบที่น่าขนลุก ร่างของจระเข้ยักษ์ตอนนี้กลับกลายเป็นหินแข็งอย่างสมบูรณ์ ลำตัวมหึมาของมันล้มลงเกยฝั่งน้ำ ราวกับรูปปั้นที่ถูกสลักด้วยฝีมือของเทพเจ้า พรานมิ่งสูดลมหายใจลึกๆ แล้วเดินเข้าไปใกล้จระเข้ยักษ์ มือยังคงพนมและสวดคาถาต่อเพื่อปิดมนต์ให้สมบูรณ์ นายเอกและเชิดรีบวิ่งเข้าไปช่วยดึงร่างของมงคลออกจากปากจระเข้ ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของพวกเขาที่สะท้อนในป่าที่ตอนนี้เงียบสงัด นายทุนทั้งสองคนตื่นตระหนกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พรานมิ่งจึงได้นำทางและเดินหน้ากันต่อไป นายเชิดและเอกก็ช่วยกันพยุงนายมงคล ทุกคนต่างเร่งฝีเท้าตามพรานมิ่งที่กำลังนำหน้าเพื่อข้ามลำธาร แต่ฉับพลัน น้ำที่ดูนิ่งสงบ กลับผันแปรเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจ กลางสายลำธารน้ำเขียวขุ่นหมุนวน ปรากฏคลื่นกระเพื่อมแรง จระเข้ตัวดำมหึมานับร้อยโผล่ขึ้นจากน้ำ พวกมันเคลื่อนไหววนเวียนไปมาด้วยความดุร้าย ดวงตาสีเหลืองจ้องมองมายังกลุ่มนายพราน ราวกับเห็นเหยื่ออันโอชะมื้อวิเศษ เสียงคำรามต่ำๆของมันดังประสานกับเสียงน้ำกระเพื่อม ราวกับเตือนให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่คืออาณาเขตของมัน แล้วนี่พวกเราจะข้ามไปกันยังไงเนี่ย มันมากันเป็นฝูงเลย พรานใช้เวทมนต์สะกดแบบเมื่อกี้อีกไม่ได้หรอ นายเชิดหน้าตาตื่นวิตกพล่ามถามพรานหนุ่ม วิชามนต์สะกดเดรัจฉานปีศาจใช้ได้เฉพาะในระยะกระชั้นชิดเท่านั้น สถานการณ์แบบนี้ข้าจะหาทางจัดการให้เอง ทุกคนเตรียมพร้อมอย่าขยับไปไหนจนกว่าข้าจะบอก พรานมิ่งบอกกับทุกคน ทั้งที่เห็นว่าสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เขายืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะล้วงมือลงในกระเป๋าหนังเก่าข้างเอว หยิบเทียนเล่มหนึ่งออกมา เทียนเล่มนั้นมีสีเหลืองหม่นดูโบราณ ราวกับผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน นี่คือของศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าไม่อยากใช้โดยไม่จำเป็น แต่ครั้งนี้พวกเราต้องรอดไปให้ได้ พรานมิ่งพูดพร้อมกับจุดเทียนเล่มนั้นด้วยไม้ขีดเล็กๆ เปลวไฟสีส้มเรืองรองปรากฏขึ้น และทันทีที่เปลวไฟลุกโชน น้ำในลำธารที่เคยเดือดพล่าน กลับสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ พรานมิ่งยกเทียนขึ้นนำหน้า แล้วเขาก็เริ่มก้าวเข้าสู่ลำธาร และในทันใดนั้นเอง น้ำที่นิ่งกลับแหวกออกจากกันเป็นสองฝั่งซ้ายและขวา ราวกับมีพลังลึกลับแผ่กระจาย เทียนในมือของเขาเรืองแสงยิ่งขึ้นทุกครั้งที่เขาก้าวเดิน เร็วเข้าทุกคนรีบๆตามข้ามา อย่าช้า พลังมันมีจนกว่าเทียนจะดับ พรานมิ่งหันมาสั่งด้วยน้ำเสียงมั่นคงและจริงจัง ทั้งสามมองภาพตรงหน้าด้วยความทึ่งปนหวาดกลัว พวกเขารีบเดินตามหลังพรานมิ่งไป ในทางน้ำที่แหวกเป็นร่องลึก จนมองเห็นพื้นลำธาร เสียงจระเข้ที่เคยคำรามเงียบหายไป ราวกับพลังอำนาจของเทียนเล่มนั้นสะกดทุกสิ่งในป่าลึก และเมื่อทุกคนข้ามลำธารมาถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย เทียนนั้นก็มอดไหม้ดับลงพอดี เปลวไฟหายวับไปพร้อมกับน้ำที่กลับมาปิดสนิทอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น จำไว้นะครับทุกคน ธรรมชาติให้ทางเฉพาะกับผู้ที่รู้จักและเคารพมันเท่านั้น พรานมิ่งกล่าวก่อนที่จะเดินนำหน้าทุกคนไปยังจุดหมายต่อไป เมื่อทุกคนข้ามลำธารมาถึงฝั่งตรงข้าม หุบเขาหัวกะโหลกเผยโฉมอย่างน่าสะพรึงกลัวตรงหน้า พื้นดินรอบๆดูแห้งแล้ง มีแต่ต้นไม้ไร้ใบยืนต้นเหมือนโครงกระดูก เสียงลมที่พัดมาจากช่องหุบเขา เป็นเสียงหวีดหวิว แหลมสูงจนแทบจะเป็นเสียงกรีดร้องในความเงียบ เหนือหุบเขา มีก้อนเมฆดำทะมึนหมุนวนเวียนคล้ายพายุที่ไม่เคยเคลื่อนออกไป พื้นดินเต็มไปด้วยรอยแตก รอยไหม้ และสิ่งที่คล้ายกับร่องรอยกระดูกสัตว์ป่าที่เกลื่อนกลาดอยู่รอบบริเวณ นายทุนทั้งสามหยุดยืนมองด้วยใบหน้าซีดเผือก นายเชิดเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า นี่มัน มันเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในสุสานอะไรสักอย่างใช่ไหมพราน พรานมิ่งได้ยินเช่นนั้นก็หันมามองหน้านายเชิด นี่มันแค่เริ่มต้นครับ หุบเขานี้ไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่มันคือประตูไปสู่บางสิ่งที่จะทดสอบพวกเรา สิ้นเสียงของพรานมิ่ง ทันใดนั้น เสียงดังกึกก้องราวกับแผ่นดินสะเทือน ก็ดังขึ้นมาจากในหุบเขา ทุกคนต่างเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกใจ เงาร่างสูงใหญ่บางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นหินในตอนแรก ตอนนี้มันกลับเริ่มขยับตัว และส่งเสียงร้องคำรามดังลั่นป่า พวกมันตื่นแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมนะพวกเรา เพราะเราจะเดินถอยกลับไม่ได้อีกต่อไป พรานมิ่งหันมาสั่งทุกคน ต่างก็เตรียมอาวุธคู่กายกันพัลวัน